สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Laos girl Official เนาะ หรือว่าช่องของพัดสาวลาวคนคำม่วนนั่นเอง ทักทายสบายดีเนาะพี่น้อง ในมื้อนี้พัดก็มีคลิปมาต้อนมาฝากทุกท่านอีกแล้ว สำหรับในคลิปนี้พัดก็มีเรื่องราวดีๆ จากทางประเทศไทย มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้เบิ่งได้ชม และก็ได้ฟังไปนำกัน นั่นก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับการพัฒนาทางด้านอุตสาหกรรมการผลิตรถไฟ EV ของทางประเทศไทยนั่นเองเนาะ ส่วนที่ไปที่มาของคลิปนี้ก็สืบเนื่องมาจากว่าได้มี FC ท่านหนึ่งพี่น้อง ที่เพิ่นได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปที่พัดได้ลงไปก่อนหน้านี้ ก็คือคอมเมนต์ที่ทุกท่านเห็นในหน้าจอตอนนี้เลยเนาะ ซึ่งเพิ่นได้เขียนว่า น้องพัดคิดอย่างไรกับรถไฟ EV คันแรกของโลกที่ไทยผลิต แน่ใจนะว่าไทยทำ ไขข้อสงสัยรถไฟใส่ถ่าน รถไฟ EV คันแรกของโลก กะสิประมาณนี้เนาะท่านผู้ชม หลังจากที่พัดได้อ่านคอมเมนต์นี้จบแล้ว พัดก็ถึงกับอึ้งไปเลยพี่น้อง เพราะว่าส่วนโตของพัดนั้นพัดหากะฮู้เนาะว่าคนไทยนี่เพิ่นสามารถผลิตรถไฟ EV ได้แล้ว แถมยังเป็นคันแรกของโลกนำอีก ที่ผ่านมานะน้องพัดก็เคยเห็นเนาะ เห็นรถเมล์ EV เห็นรถยนต์ EV จังซี้นะ มาฮอดตอนนี้รถไฟ EV ก็มีแล้วท่านผู้ชม ซึ่งเป็นอีหยังที่บอกเลยเนาะว่าสุดยอดหลายในการพัฒนาของทางประเทศไทย ตามความเป็นจริงแล้วนะพี่น้อง ข่าวคราวเกี่ยวกับการผลิตรถไฟ EV ของทางประเทศไทยนี่ก็คือเป็นข่าวที่โด่งดังออกมาตั้งแต่ช่วงต้นปี พ.ศ. 2566 ก็คือในช่วงต้นปีกายนี้พุ้นละเนาะ แต่ว่าพัดหาก็มีโอกาสได้หยิบยกเอามาเฮ็ดเป็นคลิปให้ทุกท่านได้เบิ่ง ซึ่งในช่วงนั้นก็คือเป็นช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ทางบริษัท EA พลังงานบริสุทธิ์เพิ่นก็ได้ทำการส่งมอบหัวรถจักรไฟฟ้าพลังงานแบตเตอรี่ต้นแบบคันแรก มาให้กับทางการรถไฟแห่งประเทศไทยทำการทดสอบอยู่ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เนาะ ซึ่งจุดประสงค์ก็เพื่อพัฒนาเปลี่ยนผ่านอุตสาหกรรมยานยนต์เข้าสู่พลังงานไฟฟ้า และตอบรับกระแสพัฒนาการทั่วโลกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนั่นเอง ซึ่งจากผลการทดสอบรถไฟ EV ดังกล่าวก็ปรากฏว่าผลการทดสอบนั้นมีประสิทธิภาพสูงพี่น้อง สามารถประหยัดต้นทุนได้ 40 ถึง 60% กันเลย แถมยังลดมลพิษเสียงและอากาศได้ดีนำอีกเนาะ โดยในตอนนั้นทางกระทรวงคมนาคมไทยเพิ่นก็ได้ตั้งเป้าหมายไว้ว่า ภายในปี พ.ศ. 2566 เพิ่นจะผลักดันผลิตให้ได้ 50 คันเนาะ นั่นก็เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับภาคประชาชนนั่นเอง ซึ่งหลังจากที่ข่าวคราวเกี่ยวกับการผลิตรถไฟ EV ของทางประเทศไทยได้โด่งดังออกมา ก็มีหลายภาคส่วนเนาะพี่น้องที่เพิ่นได้มีการตั้งคำถามว่า แน่ใจนะว่าไทยทำ จังซี้นะ โดยในมื้อนี้พัดก็สิพาทุกท่านย้อนกลับไปเบิ่งถึงที่ไปที่มาและก็รายละเอียดของการผลิตรถไฟ EV ดังกล่าวเนาะ ว่ามีความเป็นไปเป็นมาแนวใดแน่ ซึ่งในมื้อนี้พัดก็สิขออนุญาตนำคลิปดังกล่าวจากทางช่องนิมดาวาไรตี้เนาะ มาเฮ็ดเป็นคลิปรีแอคชั่น เพื่อพาพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปนี้ผ่านทางช่องของพัด ให้ได้ไปเบิ่งไปเห็นถึงรายละเอียดต่างๆ ในการผลิตรถไฟ EV ดังกล่าว ว่าแม่นไผเป็นผู้ผลิตกันแท้ แม่นคนไทยหรือว่าของบริษัทประเทศจีนเป็นผู้ผลิตบ่จังซี้นะ เพราะว่าตามข่าวที่ออกมานั้นก็คือทางบริษัทของทางประเทศไทยและทางประเทศจีนเพิ่นได้ร่วมมือกันนั่นเองเนาะท่านผู้ชม ซึ่งรายละเอียดสิเป็นจังใดนั้น เฮาก็ไปเบิ่งในคลิปไปพร้อมๆ กันอีกเทื่อนึงเลยเนาะ ไป
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนิมดาวไรตี้ Channel นะคะ ช่วงนี้หลายๆท่านคงจะเห็นข่าวเรื่องรถ EV มาแรงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถบัส EV แล้วก็รถไฟ EV ของประเทศไทยเราค่ะ ที่ตอนนี้ก็ได้ฤกษ์เปิดวูดแถมก็ยังมีข่าวคราวหรือว่า feedback มาจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามด้วยนะคะ ซึ่งเวียดนามเองก็ชื่นชมประเทศไทย โดยล่าสุดนะคะ การรถไฟแห่งประเทศไทยก็เดินหน้าทดสอบเตรียมจัดหาอีก 50 คัน ภายในปี 2566 นะคะ โดยจะใช้ลากขบวนโดยสารเข้าสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ซึ่งก็จะช่วยลดมลพิษให้กับบ้านเราด้วยค่ะ หลังจากที่การรถไฟนะคะ ร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง และบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดหรือว่า EA นะคะ จัดทดสอบการใช้งานรถจักรพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ รถไฟ EV ไทยนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นต้นฉบับคันแรกในการพัฒนารถไฟระบบ EV on Train ตามนโยบายของกระทรวงคมนาคมค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะหลังจากที่ข่าวรถไฟ EV ออกมาเนี่ยก็ได้รับความสนใจแล้วก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากประชาชนคนไทยนะคะรถจักรคันดังกล่าวก็ยังไปโด่งดังถึงประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนโดยเฉพาะในประเทศเวียดนามนะคะซึ่งก็มีการแชร์เรื่องราวของรถจักรพลังงานไฟฟ้าลงในกลุ่มเกี่ยวกับการพัฒนาประเทศซึ่งก็มีการแสดงความชื่นชมยินดีกับประเทศไทยนะคะ แล้วก็มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่างหลากหลายค่ะ โดยประชาชนชาวเวียดนามเองก็ตั้งประเด็นนะคะว่าทำไมต้องใช้รถไฟแบตเตอรี่ ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยนอกจากจะใช้แบต้เตอรี่เพื่อทดแทนการใช้น้ำมันแล้วก็ยังสามารถนำไปต่อยอดโดยยกระดับขนส่งโดยสารของเมืองและก็รองรับการใช้งานในระบบรถไฟฟ้ารางเบานะคะหรือ
โอ ทั่วโลกไปถึงไหนแล้ว
LRT ได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งหลายคนเองก็สงสัยนะคะในหัวข้อของรถไฟ EV on Train ว่าจริงๆมาจากประเทศจีนไม่ใช่หรือ จริงๆแล้วนะคะเป็นความร่วมมือด้านเทคโนโลยี ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ เพราะถ้าหากว่าประเทศไทยเราเองเนี่ยจะเริ่มต้นจากศูนย์ทำเพียงคนเดียวเองก็ถือว่าเป็นไปได้ยากค่ะ ซึ่งเมื่อพัฒนาขึ้นมาแล้วเทคโนโลยีนี้ก็จะอยู่กับประเทศไทยตลอดไปค่ะ สำหรับรถจักรพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่นะคะ ประเทศไทยก็สามารถประกอบติดตั้งระบบแบตเตอรี่สำหรับรถไฟที่ขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้าเองได้เสร็จในปี 2565 นะคะ เป็นแห่งแรกของโลก ซึ่งก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ช่วยลดมลพิษ และก็บรรเทาภาวะโลกร้อนค่ะ ซึ่งจริงๆก็สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลนะคะ ที่มุ่งเน้นส่งเสริมให้ใช้พลังงานทดแทนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแทนน้ำมันเชื้อเพลิงในระบบขนส่งของประเทศ โดยเฉพาะการส่งเสริมยานยนต์ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าหรือว่า EV เพื่อให้ประเทศไทยเราเองสามารถลดก๊าซเรือนกระจกลง 20-25% ภายในปี 2573 ค่ะ ปัจจุบันนะคะ รถจักรพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ได้ดำเนินการทดสอบเดินรถในเส้นทางต่างๆแล้ว รวมถึงการทดลองลากจูงขบวนรถโดยสารขึ้นมาบนสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ซึ่งก็ถือว่าประสบความสำเร็จเรียบร้อยดีค่ะหลังจากนี้นะคะ การรถไฟก็จะพิจารณานำไปลากจูงรถโดยสารและรถสินค้าในโอกาสต่อไป โดยในระยะแรกนะคะ จะนำรถจักรดังกล่าวไปใช้ลากเป็นรถสับเปลี่ยน ณ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เพื่อลดมลพิษในอาคารสถานีชั้นที่ 2ซึ่งจากผลการทดสอบของการรถไฟก็สามารถลากขบวนรถจากย่านสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ไปที่ชานชาลาสถานีที่ชั้น 2 ได้จำนวน 12 เที่ยวต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะคะ ระยะ
โอ้โห
เวลาการชาร์จจนแบตเตอรี่เต็มก็ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ
ชั่วโมงหนึ่งได้
จากนั้นนะคะในระยะต่อไปก็จะทดลองวิ่งในระยะใกล้
สองเที่ยวเนาะท่านผู้ชม
เช่นขบวนรถโดยสารชานเมือง ระยะทางประมาณ 30-50 กิโลเมตร และก็ระยะทางที่ไกลมากขึ้น อย่างเช่นขบวนรถข้ามจังหวัด ระยะทางประมาณ 100-200 กิโลเมตร และก็ขบวนรถขนส่งสินค้าจาก ICD ลาดกระบัง ไปยังท่าเรือแหลมฉบังนะคะ เพื่อทดสอบจนเกิดความมั่นใจและก็ปลอดภัย อย่างไรก็ตามนะคะ รถจักรคันดังกล่าวเนี่ยมีความเร็วสูงสุดอยู่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งหากนำไปลากตู้สินค้าก็จะใช้ความเร็วได้ประมาณ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ และถ้าหากตู้โดยสารจะใช้ความเร็ว และถ้าหากลากตู้โดยสารนะคะ จะใช้ความเร็วประมาณ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยการชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 1 ครั้งเนี่ยจะมีสมรรถนะในการลากจูงระยะทาง 300 กิโลเมตร ลากตู้สินค้าน้ำหนักประมาณ 2,500 ตันได้ และตู้โดยสารนะคะ ลากได้น้ำหนักไม่เกิน 650 ตันค่ะ ขณะนี้นะคะ จุดชาร์จแบตเตอรี่ไฟฟ้าก็ดำเนินการติดตั้งที่บริเวณย่านบางซื่อ และในอนาคตมีแผนที่จะติดตั้งจุดชาร์จแบตเตอรี่ที่สถานีอื่นๆเพิ่ม เพื่อชาร์จไฟตามแนวเส้นทางรถไฟต่อไป รองรับการใช้หัวรถจักรพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ที่จะพ่วงไปกับขบวนรถโดยสารค่ะ สำหรับจุดเด่นของรถจักรพลังงานไฟฟ้าที่ได้ถูกออกแบบแล้วก็ผลิตด้วยเทคโนโลยีทันสมัยนะคะ ด้วยนวัตกรรมการชาร์จแบบ Ultra Fast Charge ในเวลา 1 ชั่วโมง และ Battery Swapping Station นะคะ เพื่อสลับเปลี่ยนแบตเตอรี่ในเวลาไม่เกิน 10 นาที ลดเวลาการรอชาร์จ และก็นำมาขยายผลใช้งานในระบบขนส่งได้จริงค่ะ ซึ่งการรถไฟเองก็มั่นใจนะคะว่ารถจักรพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่เป็นก้าวสำคัญที่จะพลิกโฉมการให้บริการรถไฟไทยช่วยยกระดับการเดินทางและการขนส่งทางรางให้เป็นในรูปแบบคมนาคมขนส่งหลักของประเทศนะคะเป็นระบบรางแบบไร้มลพิษประหยัดพลังงานลดต้นทุนขนส่งและก็มุ่งสู่ความยั่งยืนทางด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ ผลดีที่จะได้รับตามมาก็คือประชาชนชาวไทยเองก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจะได้รับการให้บริการด้วยรถไฟฟ้าที่มีความสั่นสะเทือนน้อยลงมีความสะดวกสบายและก็มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นค่ะเปิดโลกอนาคตของรถไฟยุคใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนค่ะ สำหรับความคืบหน้านะคะขณะนี้เนี่ยการรถไฟเองก็อยู่ระหว่างเตรียมดำเนินการจัดหารถจักร EV อีกประมาณ 50 คันโดยจะทยอยมาให้บริการประชาชนภายในปี 2566 นะคะตามข้อสั่งการของกระทรวงคมนาคมเพื่อยกระดับการให้บริการรถไฟแก่ประชาชนลดมลพิษทางอากาศซึ่งหัวรถจักร EV เนี่ยสามารถลดต้นทุนได้สูงสุดถึง 60% ค่ะถ้าหากเทียบกับหัวรถจักรดีเซลในปัจจุบันนะคะ โดยอีกหนึ่งภาคส่วนที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนารถไฟ EV ของไทยนะคะจนประสบความสำเร็จก็คือบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดหรือว่า ea นะคะได้รับมอบหมายจากกระทรวงคมนาคมแล้วก็การรถไฟแห่งประเทศไทยให้จัดหาหัวรถจักร EV โดย ea เนี่ยได้จับมือกับพันธมิตรจีนผลิตหัวรถจักรพลังงานไฟฟ้าของบริษัท CRRC ต้าเหลียนผู้ผลิตรถไฟรายใหญ่ของจีนนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นก้าวแรกของ ea ในการจับมือกับพันธมิตรในจีนซึ่งก็มีความเชี่ยวชาญในการผลิตรถไฟขณะที่ ea ก็มีความพร้อมออกแบบแล้วก็พัฒนานวัตกรรมระบบชาร์จ Ultra Fast Charge นะคะสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของรัฐบาลในการผลักดันให้ประเทศไทยเป็นอาเซียนโลจิสติกส์ฮับค่ะ ความสำเร็จในครั้งนี้นะคะ ea ก็หวังว่าหัวรถจักร EV ก็จะกลายเป็นนวัตกรรมสำคัญที่จะช่วยสร้างอุตสาหกรรมและมูลค่าให้กับประเทศไทยบนพื้นฐานความยั่งยืนเพราะเป็นเทคโนโลยีที่ไม่ก่อให้เกิด PM 2.5 แล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมช่วยลดคาร์บอนฟุตปรินท์ที่เป็นพันธกิจของประเทศไทยในเวทีโลกด้วยนะคะนับว่าเป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งสำคัญนับตั้งแต่ศตวรรษที่ 19 ถึง 20 เลยทีเดียวค่ะ หลายคนคงจะคลายข้อสงสัยแล้วนะคะว่าจริงๆแล้วมันเป็นของจีนหรือว่าของไทยซึ่งเราก็ถือว่าเป็นความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะประเทศไทยเราเองเนี่ยถ้าเริ่มต้นจากศูนย์แล้วมานับหนึ่งก็คงจะเป็นไปได้ยากและเป็นไปแบบช้ามากจริงๆค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่คิดค้นโดยคนไทยนั่นเองค่ะ เป็นอีกข่าวคราวความคืบหน้าของประเทศไทยที่นำมาฝากกันนะคะ ถ้าหากท่านชอบคลิปนี้และเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนิมดาวไรตี้ด้วยนะคะ และถ้าท่านไม่อยากพลาดสาระใหม่ๆจากช่องของเราก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ได้เลย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เป็นจังใดกันแน่พี่น้องหลังจากที่เบิ่งคลิปจากทางช่องนิมดาวาไรตี้จบไป โดยส่วนตัวของพัดเองก่อนอื่นหมดเลยพัดก็ต้องขอกราบขอบคุณทางแอดมินเจ้าของช่องเพิ่นก่อนเนาะที่เพิ่นเฮ็ดคลิปดีๆมีสาระน่าฮู้แบบนี้ออกมาสู่สายตาชาวโลกให้ทุกคนทุกท่านรวมถึงตัวของพัดเองให้ได้ฮู้ได้เห็นถึงการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีการผลิตรถไฟ EV ของทางประเทศไทยเนาะซึ่งหลังจากที่พัดได้เบิ่งคลิปจบไปเฮาก็ได้ไขข้อข้องใจแล้วท่านผู้ชมจากคำถามที่ FC เพิ่นได้คอมเมนต์ถามมาว่าแน่ใจนะว่าไทยทำจังซี่นะก็คือเป็นคอมเมนต์ที่เหมือนมีนัยยะหรือว่ามีคำถามอยู่ในนั้นนะพี่น้องซึ่งในคลิปก็คือทางแอดมินช่องนิมดาวาไรตี้เพิ่นก็ได้ให้คำตอบอย่างละเอียดยิบเลยเนาะท่านผู้ชมว่าเป็นการร่วมมือกันระหว่างบริษัทใดกับบริษัทใดในการผลิตรถไฟ EV ดังกล่าวเนาะโดยส่วนตัวของพัดก็คิดว่าเป็นการพัฒนาที่ค่อนข้างสิดีและก็ก้าวกระโดดทันโลกทันเหตุการณ์หลายเนาะเพราะว่าในปัจจุบันนี้นะพี่น้องเทคโนโลยียานยนต์ทั่วโลกในหลายๆประเทศเพิ่นก็ล้วนแต่มุ่งหน้าเข้าสู่ EV กันหมดแล้วเนาะโดยทางประเทศไทยเองพัดก็ต้องขอชื่นชมเนาะว่าเพิ่นพัฒนาบ่น้อยหน้าประเทศอื่นในโลกเช่นเดียวกันซึ่งพัดเองก็เชื่อว่าในอนาคตนี้ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยเพิ่นน่าจะเปลี่ยนมาใช้รถไฟ EV แทนรถไฟสันดาปกันหมดอย่างแน่นอนเนาะจังใดเฮาก็มาท่าติดตามเบิ่งความคืบหน้ากันต่อไปถ้าเกิดว่า FC ท่านใดได้ฮู้ความคืบหน้าเกี่ยวกับรถไฟ EV ก็ช่วยมาคอมเมนต์บอกกันในใต้คอมเมนต์นี้แด่เนาะว่าในปัจจุบันนี้แม่นเพิ่นเปลี่ยนมาใช้รถไฟ EV กันหมดแล้วหรือยังเนาะสำหรับในคลิปนี้ก็สิมีประมาณเท่านี้ละท่านผู้ชมที่พัดได้หยิบยกออกมาต้อนมาฝากทุกท่านถ้าเกิดว่าในคลิปมีข้อมูลหรือว่ามีเนื้อหาอันใดที่พัดได้เว้าผิดพลาดไปประการใดพัดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องทุกคนไว้ณที่นี้นำเนาะในมื้อหน้าพัดสิเฮ็ดคลิปหยังให้เบิ่งก็อย่าลืมท่าติดตามด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พัดเฮ็ดคลิปต่อๆไปนำเนาะในมื้อนี้ก่อนจากกันไปก็คือเก่าพี่น้องมีแต่พัดขอไว้ใจให้พรพ่อแม่พี่น้องทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนานาประการเฮงๆรวยๆตลอดปีและตลอดไปเนาะในมื้อนี้พัดต้องขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อสบายดี บ๊ายบาย